เรื่องปอบยายสา ตอนที่แปด ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ จากความเดิมตอนที่แล้ว พอยายสากลับมาถึงบ้าน แกก็ไม่สามารถขึ้นไปบนบ้านได้ เดินไปเดินมากระวนกระวาย ร้อนรนทนไม่ไหว จนต้องเดินหนีออกจากบ้านไป แกคงจะกลัวชานหมากของหลวงปู่ศรีที่ก้อยเอาขึ้นไปไว้บนบ้าน ซึ่งแกไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลย พอแกเดินออกไปจากบ้าน ฉันก็เห็นก้อย วิ่งลนลาน ลงมาจากบ้าน พร้อมถือชานหมาก เดินมาที่ฉัน พร้อมกับบอกฉันว่า พี่เอาชานหมากหลวงปู่เก็บไว้เถอะ หนูเอาเก็บไว้ที่บ้านไม่ได้แล้วแหละ ยายสารู้ได้อย่างไรก็ไม่รู้ แกบอกว่า มึงเอาอะไรมาไว้ในบ้านกู ให้มึงเอาออกจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ กูร้อน กูทนไม่ไหวแล้ว ถ้ากูกลับมา มึงยังไม่เอาออกไป กูจะหักคอมึงคนแรกเลย แกพูดขึ้นมาแบบนี้แหละ แกรู้ได้ยังไงก็ไม่รู้ ว่าเราเอาชานหมากของหลวงปู่มาเก็บไว้บนบ้าน ช่วยหนูด้วย หนูยังไม่อยากถูกหักคอ หนูยังไม่อยากตาย ฉันเลยบอกก้อยว่า ถ้ายายสา แกไม่อยากให้เอาอะไรมาเก็บไว้บนบ้าน ก็ไม่ต้องเก็บไว้ ขึ้นไปดูสิ มีอะไรบ้างที่แกกราบไหว้บูชา ไปเอามาให้พี่ให้หมด พอฉันพูดจบ ก้อยก็ยื่นชานหมากมาไว้ที่ฉัน แล้วก้อยก็เดินขึ้นไปบนบ้าน สักพักหนึ่ง ก้อยก็เดินลงมา พร้อมกับหอบของมาเต็มไม้เต็มมือ สิ่งที่ก้อยถือนั้นเป็นพานดอกไม้ ในพานนั้นมีดอกไม้ที่แห้งเหี่ยว มีตลับอะไรก็ไม่รู้ เหมือนเป็นตลับสีผึ้ง และมีสิ่งของแปลกๆอยู่อีกหลายอย่างที่ไม่สามารถรู้ได้ว่าคืออะไร แล้วฉันก็จัดการราดน้ำมัน แล้วก็จุดไฟเผาทันที ขณะที่ไฟกำลังลุกไหม้นั้น ฉันก็ได้พูดว่า ขอบารมีจากพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ได้โปรดเมตตา รับดวงวิญญาณของผีปอบทั้งหลาย ขึ้นสู่สวรรค์ พรหม นิพพาน ด้วยเถิด หากผีตนใดไม่ยอมรับบุญ ได้โปรดเมตตา เผาผีปอบ ผีมารซาตานอสูรทั้งหลาย ให้ดับดิ้นสิ้นซากตั้งแต่บัดนี้ด้วยเถิด สาธุ พอฉันเผาสิ่งเหล่านั้นจนมอดไหม้ ฉันก็ใช้เท้าของฉันบดขยี้ให้ขี้เถ้าเหล่านั้นแหลกเป็นผุยผง ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าการทำแบบนี้จะช่วยได้หรือไม่ ไม่มีใครบอกไม่มีใครสอนให้ทำ ที่ฉันทำแบบนี้ก็เพราะว่าอยากให้ผีปอบมันหายไปจากโลกใบนี้ ทำเพื่อความสบายใจของตนเองและคนรอบข้าง หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ยายสาก็ไม่เข้ามาในบริเวณบ้านของฉันอีกเลย ส่วนก้อยก็ใช้ชีวิตปกติ และไม่ได้ยินข่าวว่าไก่ชาวบ้านหายหรือตาย หรือวัวควายตายแบบไม่ทราบสาเหตุอีกเลย หมู่บ้านของฉันก็กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ต่อมาอีกนานหลายปี ฉันนึกว่าผีปอบมันตายไปแล้ว ทำให้ฉันชะล่าใจ ลืมเรื่องผีปอบไปเลย มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่ฉันนั่งอยู่ในบ้านกับแม่ อยู่ตรงคอกไก่ของฉันเอง ยายสาก็ได้เดินเข้ามาในบ้านของฉัน พอแกเดินเข้ามาในบ้านของฉันเท่านั้นแหละ ไก่ของฉันที่อยู่ในคอก ก็พากันชักดิ้นชักงอ ตายลงไปทันทีต่อหน้าต่อตาฉันกับแม่ ฉันทั้งสั่นทั้งกลัวเป็นอย่างหนัก แต่แม่กลับไม่รู้สึกอะไรเลย ยืนพูดคุยกันกับยายสา แล้วบอกให้ยายสาเอาไก่ไปกินได้เลย ยายสาก็เดินไปหยิบเอาไก่ แล้วอุ้มกลับบ้านไป ฉันไปดูที่หิ้งพระของฉันก็ไม่เจอชานหมากของหลวงปู่แล้ว ไม่รู้ว่าหายไปได้อย่างไร หลังจากวันนั้น ไก่ของแม่ที่แม่เลี้ยงไว้ร้อยกว่าตัว ก็ทยอยตายแบบไม่ทราบสาเหตุ